จะได้ชุดขาวได้แหนบทองคำได้ชูหนึ่งกระบอก
2566 ยาเสพติดจังหวัดสระบุรี ได้กำหนดให้คณะทำงานเครือข่ายกองทุน หมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินในพื้นที่จังหวัดสระบุรี ดำเนินการส่งเสริม พัฒนาสร้างความในระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 มีนาคม 2566 ณ บ้านไร่
เรียนป้องกันจังหวัดสระบุรีแผ่นดิน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนประจำปีงบประมาณ 2566 ในวันนี้ ก็เป็นที่ทราบดีนะคะปัญหายาเสพติดนะคะเราถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขเป็นวาระแห่งชาตินะคะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะถือว่าส่งผลกระทบนะคะต่อประชาชนสร้างความเดือดร้อนนะคะให้กับประชาชนเกิดปัญหาสังคมต่างๆที่ตามมามากมายนะคะ และก็เป็นการ เพิ่ม เป็นการที่ทำให้การพัฒนา ศักยภาพของคนในการพัฒนาประเทศลดถอยลงด้วยนะคะ จำนวนเงินนะคะ ภาษีนะคะ ที่จะต้องไปพัฒนาประเทศถ้ามีปัญหายาเสพติดมากนะคะ ก็จะต้องนำมาใช้ในส่วนตรงนี้เพราะว่าเราถือว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ ร้ายแรงในสังคมมากร้อนค่ะหมด เน้นไปมอบ ภัยต่างๆที่เป็นสาธารณะที่เกิดขึ้นในไฟไหม้นี่เกิดจากอะไรนะว่ายาเสพติดเนี่ยมันไม่ได้ทำลายแค่ครอบครัวเพียงครอบครัวที่เสพแค่นั้น มันจะเป็นปัญหาของชุมชนหมู่บ้านยิ่งบำบัด ยิ่งรักษา ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เราอยู่ข้างในนะเป็นไงครับอาหารพอใช้ได้ไหมจะให้ดูปรับปรุงหรืออะไรก็แล้วแต่บอกนะครับให้ผมปรับปรุงอะไรบอกนะ แล้วคืนนี้อยากทานอะไร ให้บอก
นี่แล้วกันค่ะก็จะบอกนิดนึงเนาะว่าเป็นเวลา 20 ปีกับ 4 เดือนที่เรามาอยู่ที่นี่จากไม่ใช่คนมวกเหล็กตอนนี้เรารักมวกเหล็กรักตำบลที่เราอยู่นะคะแล้วก็รักพี่น้องทุกคนที่อยู่ใกล้เรา เรามาอยู่ที่นี่ หนึ่งเราได้กัลยาณมิตรแล้วก็ได้เพื่อนฝูงได้ พี่น้องทุกคนที่เดินทางเข้ามาในบ้านไร่สมเกียรติ เชื่อว่าทุกคนสัมผัสได้ความรู้สึกของเราเนี่ยเหมือนเลยว่าเหมือนเสมือนหนึ่งญาตินะคะ เราอาจจะอุตลุดนิดนึงนะคะกลางวันอาหารช่วงกลางวันนี้เพราะว่ามัน2 ทุ่มนะคะ